เอาพี่น้อง มาบอก วิธีทำ generator ตัวกำเนิด ไฟ ให้กับไอ้ ตัวกังหันลมนะ คือกังหันลมนี่ เขาใส่ลมหมุนนะ มันบ่มีไฟเขาเห็นมันหมุนได้อยู่แต่บัดนี้เขาเขาต้องการ ไอ้แรงที่ที่มันหมุนนั่นแหละ ให้เป็นไฟ กลับลงมาใส่ให้เขาอั่น ใส่มาชาร์จแบตเตอรี่นะ ใส่กับด่านพลังงานทางเลือกเนี่ยคือเอิ้นว่าเอิ้นว่า พลังงานลมอะนะ ให้เฮาเฮาก็ไปหาพวก มอเตอร์เครื่องซักผ้าเก่า นำร้านของเก่านำร้านซ่อม เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เขามีขายนะ ถ้าเราซื้อนำร้านแท้ๆมันก็ สี่ห้าร้อยพี่น้องบ่แพง ถ้าหาว่าได้ ให้หมู่ให้พวกหาให้ก็เขาก็อย่าเอาเป็นพันมันเลย แต่ละตัวพาขายนี่เราตัวสองพันห้านะ ว่าส่วนมากได้มากอะเสียกังหันลมเลยนะ ตัวกังหันลมตัวหนึ่งก็ เจ็ดพันห้า ตัวนี้มันก็อยากหายากเนี่ยมองมีหลายมันก็มีหรอกแต่ว่าตัว หาบ่ค่อยได้ เราตัวก็ได้ซ้ำนี่แหละ พันหนึ่งพันห้า พันแปด สองพันสอง ให้เลือกให้เลือกให้ให้เลือกตัวจังซี่เด้อ มา generator มันเป็นจั่งใด generator ก็คือ เครื่องปั่นไฟล่ะ เครื่องกำเนิดไฟฟ้า อันนี้เขาเอิ้นว่าของโตชิบะเด้อพี่น้อง มาบัดนี้ผ่าตัดเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ แบบนี้คือผ่าตัด ที่เราแยกขดลวดมันออกมาแล้วมันสิเป็นลักษณะนี้ ให้พี่น้องเฮ็ดจั่งซี้ เอาซ็อกเก็ตนี่ไว้ ไว้ ไว้ของเจ้าของ ไว้ให้เฮานะ มาเบิ่งใกล้ๆ ใกล้ๆเลย จึ๊บๆนะ สิเป็นประมาณนี้ ชัดบ่น้อ สังเกตง่ายๆนะพี่น้อง คือว่า นี่เนาะ สิมาบอกผ่าตัด สังเกตเลยวันนี้เราเอาตัวนี้ออกซ็อกเก็ตนี้ออก ออกปุ๊บ เราสิเฮ็ดจั่งใดนะ ออกเลย อันนี้มีช่องบัดนี้หกช่อง เห็นบ่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ไอ้ตัวตัวตัวนี้เป็นตัวไฟนี่เฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสามตัวนี้เป็นกาว มันจะเป็นลักษณะนั้นนะ นะ ปึ๊บ พอเข้าใจเนาะตัวนี้เป็นตัวไฟนี่ เห็นป่ะมันมีมันมีสามเส้นออกกันป่ะ ไฟเฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสามแล้วเราก็เอาไปใส่ ไดโอดหาขามันก็จะออกมาเป็นไฟบวกลบส่ำนี้นะ เป็นไฟบวกลบนี่เอาไปชาร์จลงแบตลงหยังก็ได้ที่เขามาผ่าตัดนี่เพื่อหยัง เพื่อตัวเดิมๆมันนี่ โวลต์มันสูงกระแสมันได้หน่อย กระแสกระแสมันได้หน่อย คือแอมป์นะ โวลต์นี่คือกำลังโวลต์กับแรงดันนะมันหลาย แค่เอามือหมุนซื่อๆก็ได้ห้าสิบหกสิบโวลต์แล้วพี่น้องมือหมุนตุลุยตุลุยนะหมุนหมุนหมุนตัวนี้ มันนี้มันแห้งโพดถ้าเราสิเอามาใส่ในด้านพลังงานโซลาร์เซลล์นี่มันแห้งแห้งเกินไป เราก็เลยสิมาผ่ามัน แยกมันออกเป็นสามขด ปกติมันมีสามสิบหกขดนะนี่ตั้งเบิดนี่ คือสามสิบหกขด มันสิเริ่มยังไงมันนี่เริ่มจากถ้าเราสิผ่าตัด แรกเด้อพี่น้องก็ดึงซ็อกเก็ตมันออกมานี่ปึ๊บปึ๊บออกมา เราสิไปทางใดเห็นบ่ มันอยู่ด้วยหน้านี้ หน้าหงายมันนี่ละ ซ็อกเก็ตแล้วพี่น้องนับมาทางทางซ้ายมือเด้อให้เริ่ม เริ่มจากทางซ้ายเด้อจังซี่เด้อ เงยหน้ามันขึ้นมา นี่ เราจำช่องตัวนี้ไว้นำ หนึ่งสองสาม ซุ่มสามอันนี้มันเป็นกาวแล้วเราสิเลียนแบบมันแบบนี้แหละเราสิเฮ็ดจังซี่แหละแต่ว่าให้เรานำมาทางซ้าย นับจากตัวนี่ตัวกลางตัวที่สามนี่ นำมาทางพี่ เด้อ สิพอเข้าใจเนาะ จับไว้มานี่ปึ๊บตัวนี้ นี่เด้สายไฟมัน ปึ๊บเห็นบ่ นี่มันสิมีสายไฟอยู่ข้างหลัง นี่ล่ะคือสายไฟของมัน ก็นับมาบัดนี้ อันแรกที่เราจับนั่นคืออันกลางตรงนี้เอาใหม่เริ่มใหม่ นี่ คืออันกลางนี่ หนึ่งสองสามมาทางซ้ายเราสิเลียนแบบมันไหม เราสิเฮ็ดตามมัน เรานับมาสิบสองบัดนี้ หนึ่งนับตัวจับนำเด้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองปึ๊บจับไว้ ซ้ำนี่ล่ะมันโค้ดต่อไปก็เฮ็ดคือกัน พอเราจับตัวสิบสองได้เห็นบ่ มันสิมีอั่น จะเห็นสายไฟบ่ นี่ นี่ สายไฟของมันนี่ ตัวขดนี่มันสิมีสองเส้นเด้เส้นหนึ่งไปทางซ้าย เส้นหนึ่งมาทางขวา เฮาตัดเส้นนี่ล่ะ เส้นมาทางขวา แต่ว่าตัดระหว่างเกึ่งกลางเนี่ยตัวนี้ตัวที่เฮาจับนี่มันสิสัมพันธ์กับ ขดที่ สิบสอง สิบเอ็ดสิบเก้าเออมันสิจับตัวอยู่เก่านี่ มีสิสัมพันธ์กับตัวนี้ ปึ๊บให้เฮาตัด มันมีสัมพันธ์กันนี่มันมันสิดึงขวามาใส่กันนี่มันอยู่ตรงกลางนี่เฮาตัดนี่ เฮ็ดอันแรกเป็นกับอันสองก็ง่ายจบเลยตัดปุ๊บดึงมันออกมา มันสิเป็นประมาณนี้ มันสิคือกันนะพี่น้อง ถ้าถ้าถ้าเบิ่งบ่บ่ออกมันต้องซื้อมามาตัวมันก็สิรู้จัก จำเราตัวไว้เวียนซ้าย ได้มากับพลิกมันขึ้น ถอดซ็อกเก็ตออกนะ ถอด สอดตัวเก็ตออกปุ๊บ แล้วเราก็มาเวียนซ้ายงวมันขึ้นนะงายมันขึ้น เออนี่ มันก็สิได้ประมาณนี้ ค่อยๆเบิ่งไปนำกัน เฮ็ดอันเดียวเป็นนี่มันก็อันนึงก็อีกต่อไปก็คือกันนี่แหละแบบเดียวกันนี่แหละนับไป จดๆเบิ่งแหน่จักหน่อย ปึ๊บปึ๊บนี่นะ ก็สี่โกโดขึ้นมา ได้สองอันแล้ว อันต่อไปคืออันที่สิบเอ็ด นี่อันนี้คืออันที่สิบเอ็ดเหมือนเดิมมันสิสัมพันธ์กัน สัมพันธ์กับตัวที่ แปด แม่นบ่ เออเออเออแม่นนี่ล่ะเรียวหูแต่ว่ามันอยู่ใกล้ๆกันนี่ละ ตัดหม่องกลางเนี่ยเห็นบ่ เห็นเห็นบ่ กล้องเห็นบ่กล้อง นี่แหละมันจะอยู่ตรงกลางๆนี่เราก็พยายามกลาง เพื่อให้มันสี่โกโดขึ้นมาเด็กปึ๊บนั่นเห็นบ่ ปึ๊บ ง่ายๆพอเข้าใจเนาะ ปึ๊บ เขาเขาเลียนแบบอันตัวแรกนะ เบิ่งตัวแรกเป็นถอดถอดซ็อกเก็ตออกมาได้เขาก็สิฮู้จักดอก ทางซ้ายก็คือสายไฟ อันตัวสุดท้ายนี่ก็คือตัวนี้ นี่ สี่โกโดอยู่นี่ ตัดเลย ปึ๊บมันก็สิครบชุดมันแล้วนี่นี่ก็สิได้ ได้ตัวนี้ขึ้นมา เห็นได้พอเข้าใจว่ามันจะเป็นสี่โกโดขึ้นมาบ่นี่ บึ๊บเห็นบ่ เสียง่ายๆจำไว้เด้อ เอาซ็อกเก็ตออก มันนี่มันสิคือกันไปเบิดนั่นแหละ เฮาได้มาปึ๊บมันเดิมๆเนาะ ไอ้ซ็อกเก็ตมานี่ปึ๊บ มันอยู่ท่านี้บ่ซ็อกเก็ตอ่ะ ถอดออกปึ๊บปึ๊บเฮาเบิ่งมันนี่เฮาเห็นปึ๊บ อันนี้ตัวสายไฟอันนี้ตัวกาวเฮาสิเลียนแบบมัน ถ้าสินับให้นับไปทางซ้ายบัดนี้ง่ายขึ้นจับตัวนี้ไว้นี่ตัวเส้นแรกสายไฟนี่ จับไว้ก่อนนี่ ปึ๊บมา แล้วก็นับบัดนี้ นับมาทางซ้าย นับตัวที่เขาจับมันละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองนั่นปึ๊บนี่ ปึ๊บมาเขาก็มาตัด มันก็สิเป็นจังซี่ ตัวสิบสองนี่มันสิสัมพันธ์กันกับตัวที่เก้า นี่เขาเอามันออกจากกัน ปึ๊บมันก็สี่กระโดขึ้นมาสี่กระโดขึ้นมา สิบเอ็ดสัมพันธ์กับแปด สิบสัมพันธ์กับเจ็ดจังซี่นะ วันนี้สองอันนี้แยกกันดิอันใดเป็นสายไฟอันใดเป็นกาวมันบ่ เหมือนเดิมเขาก็เลียนแบบมันนี่แหละเลียนแบบตัวแรกนี่ แต่ว่าเราตัวให้เวียนซ้ายได้พี่น้องเวียนซ้าย จำไว้ว่าเวียนซ้าย ปึ๊บ ตัวใดเป็นกาว ตัวใดเป็นสายไฟเห็นบ่ มาดู อันแรกมันเป็นยังไง ทางขวาเป็นกาวข้างซ้ายเป็นสายไฟก็เหมือนกัน อันนี้ก็คือกัน ขวาเป็นกาว นี่เขาก็จุ่มตัวสามนี่มันจะจุ่มใส่กัน จุ่มใส่กันแบบนี้ ปึ๊บ โอเคนะสมมติว่าจมใส่กันปุ๊บ นี่ตัวสายไฟที่เป็นตัวใดสมมตินี่ เหมือนเดิมนี่เขาก็ต้องเชื่อมมันอันแรกนี่ มือมันมาใส่ตัวพี่ อันแรกนี่ ตอนนี้คือคนละตัวนี้เป็นคนละขดกับตัวนี้แล้วเด้ เข้าใจแล้ว ตอนแรกคนละตัวนี้เป็นคนละขดกับตัวนี้แล้ว นี่มันแยกกันแล้วนี่แยกกันออกแล้ว ตัวนี้สิเป็นขดใหม่ ตัวนี้สิเป็นขดเก่ากาวตัวนี้เป็นของตัวนี้ โอเคเนาะ กาวตัวที่แรกนี่มันสิกลายเป็นของอีกคนหนึ่ง พอเข้าใจตรงนี้เนาะเอาเริ่มเริ่มอีกเริ่มอีกรอบ เริ่มอีกรอบอ่ะใช้ซ้ำอีกรอบหนึ่ง เฮ้อ เราดึงมอเตอร์ตัวโคลวดนี่ออกมาปุ๊บ ลักษณะซ็อกเก็ตมันที่อยู่จั่งซี้ เราถอดซ็อกเก็ตออกปุ๊บ มันจะเป็นลักษณะนี้ อันแรกนี่คือสายไฟสายไฟทั้งนี้สามเส้นนี่หนึ่งสองสาม ทางขวามือนี่อีกสามช่องนี่คือกาวบัดนี้เราสิเลียนแบบมัน เราผ่าสามนี่เราก็คือสามสิบหกขดนี่เราแบ่งออกเป็นสิบสองขด สิบสองขดลวดนะ มันก็จะเป็นสามชุดนะเกินผ่าตัดสาม มันก็สิโวนก็สิลดลงมากระแสก็สิเพิ่มขึ้นอ่าบัดนี้เราก็หงายขึ้นพี่น้องหงายขึ้นปึ๊บ จับไอ้ตัวแรกไว้นำเด้อจับตัวสายไฟตัวแรกนี่ ตัวนี้เราเบิ่งเส้นเราก็สิรู้จักนี่เนาะมันอยู่ตรงสิจับไว้ปึ๊บ นับบัดนี้ นับ นับตัวเราจับนั่นน่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองปึ๊บนี่มาแล้วเรามาตัดบัดนี้ มันสิอยู่ลักษณะนี้สายไฟมันสิคันกันนี่กับตัวนี้ เออนี่เรารู้ว่ามันเชื่อมไปหากันกับตัวใดเราสิเบิ่งออกนะ เราก็ตัดหม้องกลางนั่นล่ะตัดตรงกลาง ทั้งสามตัว ตัดนี่ตัดมาทางซ้ายเด้หรือตัดมาทางขวาเด้ถ้าสิตัด เฮ้ยหาไหม นี่ตัดตัดมาทางขวา มันจะออกมาเป็นลักษณะนี้เหมือนเดิมชุดต่อไปก็สิคือกันแบบนี้ ซ้ายนี่คือไฟ ขวาคือกาว เหมือนเดิมอันนี้เหมือนกัน ซ้ายคือไฟขวาคือกาว นะ สำเนียงเนาะ ขอบคุณที่รับชมกับผมขอบคุณครับ